ปกติคนเราอยู่ในโลกของสายตา ความรู้ที่ได้จากโทรทัศน์ความรู้ที่ได้จากเน็ตจากที่ไหนที่ไหนมันก็ผ่านตา อยู่ในโลกของตา จะเรียกได้ แต่โลกของธาตุในร่างกายของเราเราไม่ค่อยจะรู้จัก ต้องหันมาดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ท่านจึงให้กำหนดดูลมหายใจเข้าออกเพราะนี่มันธาตุลม ธาตุลมก็เชื่อมกับธาตุไฟธาตุธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดิน อากาศธาตุ เราจะได้ศึกษา กับบางครั้งใจมันรู้สึกหงุดหงิด เหตุมันอาจจะเกิดจากภายในจิตใจของตัวเองแต่บางทีมันเกิดจากร่างกาย ถึงจะเกิดจากใจมันถ้าหากว่าร่างกายเป็นไปด้วยมันก็ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นก็พยายามแต่งลมหายใจเป็นที่สบายของเรา ให้ธาตุในตัวของเราสมบูรณ์สมบูรณ์ยังไงสมดุลยังไง ก็ถ้าหากว่ารู้สึกเย็นเกินไปก็กำหนดดู ว่าในร่างกายของเรามีจุดที่อ่อนกว่าที่ร้อนร้อนกว่าเพื่อนไหมอุ่นกว่าเพื่อนมีไหม ให้กำหนดอยู่ที่จุดนั้นแล้วก็ให้มันแผ่ออกไป ในทางตรงกันข้าม ถ้าเย็นเกินไปก็ โทษ ถ้าร้อนเกินไปภายนอกก็กำหนดดูตรงไหนที่มันเย็น ในร่างกายของเราแล้วเพ่งตรงนั้นแล้วก็ขยายออกไป ถ้ารู้สึกเวียนหัวก็เอานึกถึงธาตุดินให้มันหนักลงไป ถ้ารู้สึกหดหู่ก็นึกถึงธาตุลม มันทำให้มันเบาขึ้นมา เรียกว่าปรับ ถ้ามันพอดีเราก็ทำได้ด้วยอำนาจของสัญญา อาจจะไม่ได้ <coughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันส่วนที่พอพอจะได้มันก็ช่วยเราได้ เรียกว่ามีเพื่อนภายในเพราะมีวิชาภายใน รู้จักดูแลเขาได้ เหมือนคนในครอบครัว ถ้าเรารู้จัก ปกครองเขา เขาก็จะเป็นกำลังของเราถ้าเราไม่รู้จักปกครองเขาเขาก็บางทีก็พากันพานกันไปใหญ่ ต้องมีวิชา ที่จะเอาประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ได้ นี่เราจึงมาฝึกวิชาลมหายใจนี่เป็นหลักเพราะธาตุธาตุลมเป็นสิ่งที่ใกล้ที่สุดกับจิตใจของเรา ธาตุอื่นที่เราจะรู้เขาได้ก็ต้องผ่านธาตุลม ถ้าเราจะบังคับเขาได้ก็ต้องผ่านธาตุลมเหมือนกัน ถ้าไม่มีธาตุลมก็ขยับ ร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้ เพราะฉะนั้นดูธาตุลมเป็นใหญ่แต่งลมของเราให้มันดีให้รู้จักเขาให้ดี เขาจะได้เป็นกำลังของเรา